นวอยู่แนวกินบ้านเฮาเนาะขาดบ่ได้เลยคนอีสานจั่งแม่นุชนั่นคือขะยังแม่นุชอ่านอิหยังมันคือขะยังขะยังผักกะแยง สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลเพื่อนๆก็อยู่กับแม่นุชอีกแล้วจ้ากับตอนคุณแม่ขาพาช็อปช็อปช็อปนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้แม่นุชไปช็อปอีหยังมาอีกแล้ว พอดีว่ามื้อนี้แวะไปร้านเอเชีย หรือว่าร้านแขกที่เมืองเบอร์เก้นนอร์เวย์มานะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าได้อีหยังมาอีกจ้า มาเบิ่งกันว่าชีวิตต่างแดนนี่แนวอยู่แนวกินหายากบ่แม่นุชมีฮอดหวดนึ่งข้าวเหนียวพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าได้อีหยังมาแหน่เบิดไป สองพันสามร้อยสามสิบหก บาท เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าได้อีหยังมาแหน่จ้ะ เดี๋ยวแม่นุชขอโตเอาของออกจากถุงก่อนจ้า จ้าที่นี่ก็มาเบิ่งกันจ้าว่าแม่นุชได้อีหยังมาแหน่เอาของออกจากถุงเรียบร้อยแล้วจ้า แนวอยู่แนวกินบ้านเฮาเนาะขาดบ่ได้เลยคนอีสานจังแม่นุชนั่นคือข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวแน่นอนที่สุดว่าก็ต้องเป็น Product of Thailand นะคะข้าวเหนียวขนาด ยี่สิบ กิโลกรัมจ้า ขายอยู่นอร์เวย์มาเบิ่งกันว่า ราคาเท่าใดเนาะจ้ะตอนนี้หนึ่ง Norwegian Kroner ก็อยู่ที่ราวๆสามไทยบาทนะคะข้าวเหนียว ยี่สิบ กิโลกรัมอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ โครนจ้ะพี่น้องคิดเป็นเงินไทยบาทกะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เจ็ดสิบ สตางค์จ้าแม่นุชเอาลงไปข้างล่างละจ้าบ่ได้เอาขึ้นมาให้เบิ่งเนาะมันก็หนักอยู่นะคะ ทีนี้มาเบิ่งกระเทียมจีนนะคะ กระเทียมจีนแน่นอนที่สุดกะเป็น Product มาจากจีน Product of China นะคะ กระเทียมจีนขนาดครึ่งกิโลจ้ะห้าร้อยกรัมเนี่ยมาเบิ่งว่าราคาเท่าใดเนาะห้าร้อยกรัมหนึ่งแพ็คแบบนี้จ้ะครึ่งกิโลก็อยู่ที่ สามสิบสาม โครนนะคะ เก้าสิบเก้า บาทจากกระเทียมจีนห่อใหญ่เลยแม่นุชซื้อมาแบบนี้เนาะกินได้ดนๆจ้ะมาเบิ่งกัน ชิ้นต่อไปนะคะขาดบ่ได้อีกคือน้ำปลานะคะน้ำปลาขนาดเอ่อเจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะคะน้ำปลาตาที่พวกเฮาคุ้นเคยแน่นอนที่สุดก็เป็น Product of Thailand คือกันจ้าขวดหนึ่งราคาอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ โครนนะคะหนึ่งร้อยสิบเก้า บาท เจ็ดสิบ สตางค์จ้าขาดบ่ได้ขาดบ่ได้อาหารไทยเนาะมาต่อกันผักชีลาวจ้าจริงๆมันคือผักชีฝรั่งเด้จ้าพี่น้องแม่นุชสิบอกว่างามขนาดเบิ่งเนี่ย <laughs> คาศอกแม่นุชเลยงามขนาดผักชีลาวนะคะจริงๆมันคือผักชีฝรั่งเพราะว่าฝรั่งเขาก็เอาใส่ในอาหารฝรั่งพวกสลัดอิหยังพวกปลาเมนูปลาอิหยังแบบนี้ฝรั่งเขาก็สิใส่ผักชีลาวหรือว่าผักชีฝรั่งแบบนี้จ้ะเป็น product มาจากประเทศสเปนนะคะสำหรับผักชีลาวหรือว่าภาษานอร์เวย์เอิ้นว่า dill ตกกิโลหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ โครนนะคะ หรือว่า ห้าร้อยเก้าบาทเจ็ดสิบสตางค์เนาะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ สองขีดกว่าๆ สองร้อยสี่สิบสอง กรัมนะคะ คิดเป็นเงินโครนก็อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง โครนนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทสามสิบหกสตางค์จ้ะ ประมาณนี้แหละกำมือหนึ่งเนาะ สองขีดกว่าๆมาจากสเปนงามงามจ้ะพี่น้องนี่ เขาก็สิตัดหากตัดหยังแบบนี้ออก เขาสิขายใส่เป็นกระบะเนาะ ผักชีลาวแม่นุชก็เอาไว้มาเฮ็ดอัน แกงอ่อม เอามาไว้เฮ็ดหมกนี่ แม่นุชเฮ็ด มื้อนั้นซื้อมามันเบิดแม่นุชเฮ็ดอันหมก หมกก็หมกใส่กระดาษฟอยล์ หมกแบบลาวๆบ้านเราขาดบ่ได้ก็ผักชีลาวเนาะจ้ะพี่น้อง ผ่านไป ขะยังแม่นุชอ่านอิหยังมันคือขะยังขะยัง ผักกะแยง <laughs> กะยังว่านะ <laughs> เขียนเป็นภาษาอังกฤษแหม กะแยง ผักกะแยง แปดสิบ กรัมเนาะจ้ะ มาเบิ่งกันว่ามาจากประเทศใด ผักกะแยงเป็น product ที่มาจากประเทศเวียดนามนะคะ บางช่วงแม่นุชก็สิเห็นมาจากประเทศไทยเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็น Product of เวียดนาม ขนาด แปดสิบ กรัม ราคาเท่าใดสำหรับผักกะแยงก็อยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ โครนนะคะ กะ เจ็ดสิบห้า บาทจ้ะ ผักกะแยง แปดสิบ กรัมบ่ฮอดขีดซ้ำ ผ่านไปขาดบ่ได้ขาดบ่ได้อาหารเมนูอาหารอีสานแม่นุชมักต้มใส่ปลา แกงใส่หน่อไม้ อิหยังประมาณนี้ บางคนก็บ่มักเนาะ แต่ว่าแม่นุชน่ะมักทั้งผักกะแยง มักทั้งผักอีตู่แหละ อาหารอีสานน่ะเนาะ ผ่านไปจ้า มากันที่ผักชีไทยนะคะ ผักชีไทยขนาด แปดสิบ กรัมแบบนี้ Product of Thailand นะคะ แปดสิบ กรัม ราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า โครนนะคะ หรือว่า อ้าว แม่นุชบอกผิด ผักกะแยง <laughs> ผักกะแยง เอามาอีกรอบนึงจ้ะ ผักกะแยงอัน แปดสิบ กรัม ราคาอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ โครน ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ บาท แม่นุชอันบอกสลับกันจ้ะ ที่นี่ก็มาที่ <laughs> นี่ ผักชีหอมนะคะ แต่นี่นี่เขาบอกผักชีไทยนะคะ ผักชีไทยก็เป็น Product of Thailand ขนาด แปดสิบ กรัม ราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า โครนนะคะ หรือว่า เจ็ดสิบห้า บาท บอกผิดแล้วตะกี้สลับกันนะคะ มาที่ชิ้นสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดก็เป็น Product of Thailand ขนาด ห้าสิบ กรัมจ้ะ นี่ห่อซ้ำนี่ราคาอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ โครนนะคะ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ บาทจ้ะ คิดเป็นเงินไทยแม่นุชก็ได้มาประมาณนี้แหละ เบิดหลายที่เบิดหลาย เพราะว่าได้ข้าวเหนียวมากระสอบใหญ่ ยี่สิบ กิโลเนาะ มื้อนี้ค่าเสียหายทั้งเบิด เบิดไป เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ โครนนะคะ คิดเป็นเงินไทยบาทก็อยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบหกบาทสิบหกสตางค์จ้าก็สิได้มา ประมาณประมาณจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องนี่ รอบนี้ก็หมักพงหมักพริกอิหยังแม่นุชซื้อมาจากรอบที่แล้วก็มีแช่คงแช่แข็งไว้เนาะก็ซื้อ ของที่จำเป็นของที่มันเบิดพี่น้องเพราะว่า แม่นุชสิบอกว่าของอยู่นอร์เวย์ตอนนี้โอ้โฮ แพงขนาดอิหยังก็ได้เนาะเพราะว่าเงินบาท แข็งนี่ล่ะจ้ะก็ที่มาของ product ต่างๆที่เอามาขายในนอร์เวย์มาขายในร้านเอเชียร้านแขกแม่นุชก็บอกเพื่อนๆไปแล้วนะคะเพื่อว่าสิมีประโยชน์กับผู้กับเกษตรกรไทยที่จะคิดว่าปลูกอิหยังส่งออกมาขายเนาะอย่างกระเทียมนี่ก็กระเทียมจีนก็มาจากจีนจ้ะพี่น้องแม่นุชบ่ค่อยเห็นกระเทียมเป็นห่อแบบนี้มาจากไทยเนาะถ้าเป็นแบบกลีบน้อยๆอันนั้นจ้ะจะมีอยู่เป็นกระเทียมมาจากไทยแม่นุชก็ซื้อแบบนี้มามัน มันถูกกว่าจ้ะพี่น้องก็ได้มาประมาณนี้จั่ง ผักชีขิวทางบ้านแม่นุชเอิ้นผักชีขิวคนภาคกลางเอิ้นเอิ้นผักชีลาวเนาะจริงๆอยู่นี่เอิ้นผักชีฝรั่งก็มาจากประเทศสเปนอิหยังประมาณจั่งซี้จ้ะส่วนมากมื้อนี้ที่ได้มาก็เป็น Product of Thailand นะคะจั่งใดแม่นุชก็ฝากอันจั่งใดแม่นุชก็ฝากพี่น้องไว้แหน่เด้อจ้ะสำหรับทางช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะหรือว่าติดตามมาทางเพจก็ได้จ้ะเพจคุณแม่ขานะคะฝากไว้เนาะเพื่อสิเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรหรือว่าผู้ส่งออกเนาะก็ ผลิตภัณฑ์ที่ มีขายอยู่นอร์เวย์หรือว่าอยู่แถบยุโรปมันมีแทบทุกอย่างล่ะจ้ะบ่ต้องบ่ต้องย้านว่าสิอดบางอย่างแม่นุชอั่นอยู่ไทยนี่แทบสิบ่เคยกินเลยเนาะเพราะว่าเราก็กินแกงทงแกงถุงเวลาเฮ็ดงานมาอยู่นี่ผักวงผักหวานสะดงสะเดามีเบิดจ้ะเพียงแต่ว่า มันนี่ <laughs> ต้องนะแพงนิดหนึ่งแพงก็ต้องกินคือว่านั่นล่ะจ้ะมันขาดบ่ได้เนาะแฮ่งคนอีสานโอ๊ยบ่ต้องไปเว้าถึงว่าเรากินอาหารบ้านเขานะแม่นุชว่าตอนตอนเราใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยน่ะแม่นอยู่สิให้กินพิซซาซุมื้อสิให้กินแฮมเบอร์เกอร์ซุมื้อมันก็บ่แม่นเนาะจ้ะพี่น้องกินขนมปังซุมื้อมันบ่อุ่นท้องภาษาบ้านแม่นุชมันบ่อยู่ท้องเนาะจ้ะก็ประมาณนี้นะคะดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคลิปดีๆดีคือบ่ก็บ่ฮู้ทางช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะสำหรับมื้อนี้ก็หยิบยกเรื่องอาหารการกินมาบอกมาเล่ามาเม้าให้พี่น้องบ้านเราได้ฟังกันจ้าไปละค่ะบ๊าย